ผ่านไป ดูออฟเรดหนึ่งกันไว้ที่ด้านของ ไอ ไอ ครับบริบอกยังมาต่อ ไอ ไอ สไตล์ผมดีเจก็อิลูซิออฟถอยโยกมาอีกที เฟิร์สบัตครับผมแกปปี้จัดการสามไอไป เฉือนมาต่ออีกทีครับแต่ทางด้านอาร์เมก็โดนโบกสวนไปฮะ ตีอีกหนึ่งรอบ ขอทิมเชนหนีได้ไหมอาร์เมล
Worthy
แล้วมานาเด้งมาครับผมแต่เหลี่ยมมันไม่ได้ครับ โดนได้ตัวของทีเซนควรขึ้นออกไปสกอร์เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ มีซาเวของแอคทีฟได้ดีนวิสเซฟรอดพ้นใจนั่นอาร์เมลแล้วก็ทีมไปได้ฮะ เสียโซนจะตามลิงก์เข้าใส่เปล่าลิงก์มาฮะ ดูเบรดหนึ่งหนึ่งไว้ผมแล้วก็จะวาร์ปกลับได้มาชวาร์ปกลับไม่ได้ผมเจอนั่นทีสเวตตบตายฮะ สกอร์เป็นหนึ่งต่อสองครับ หกนาทีผ่านไปฮะ วนมาย้ำอีกรอบผมเปิดเอ็นเรดครับบล็อกดาเมจกันไว้ฮะ แต่โดนชาคามขึงไว้ก่อนแล้วทาวเวอร์ยิงครับผมทีสเวตเปรี้ยวไปหน่อยครับแล้วตายไปฮะ ทางด้านของซาไปก็จัดการมาชฮะ เปิดมาเป็นตะมอฟยิงครับผมมีมวนเข้ามาตบย้ำต่อฮะ ทางด้านของเทเลเบตเหมือนจะซันเดอร์ไปแล้วฮะ ไล่ไปครับผมแล้วก็ตบทางด้านของเทเลเบตตายครับเออร์ซ่า มีย้ำต่อหรือเปล่า โบกใส่ไปด้านของฝั่งเทเลเบตดีมคอยจับล็อกลงย้ำต่อทางด้านของเทเลเบตตายผมส่วน แอบจับก็ไม่รอดผมทางด้านของดูตายทิมเชนมาเขาย้ำต่อที่ทีสเวตทีสเวตครับผมม้วนลงด้านล่างต่อเนี่ยผมไอ้ผ่านเปิดมาขั้นไม่ได้ครับชครามลงไว้ที่ด้านของทีสเวตทีสเวตค่อนข้างเจ็บนี้ชาโดไซอ้าวโดดมาเกมด้านของบาลตี้ลุยครับผมแล้วก็ปั๊มกวนไปฮะ เดินสวนด้านอาร์เมลจุกมาเตอร์ครับจุกมาเตอร์จะโดดหนีหนีไม่พ้นหรือเปล่าครับเรียบร้อยไปคิลลี่สปรีครับ ไอผ่านเปิดไฟขั้นนั้นสาบไปฮะ มีดูมันลงไปผมไม่ให้เคลือบเกรฟครับผม แบบดูแบบเต็มข้อ ดีเจครับผมเข้ามาไงตอนนี้ คูดาวนั่นของดีมคอยผมทอดเอารันบทนั่นของแกบบีไปด้วยเช่นกันฮะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าซื้อหนึ่งแถมสองนี่ครับผมดีมคอยจับล็อกสองไปไอผ่านขั้นลงไว้ผมและเอ็นเรดเปิดมาตบด้วยตัวของมาสไตล์กับเรื่องทีมครับ ไปคู่แล้วครับแจ็คคิโร่แล้วก็ดูมครับผม สกอร์เป็นห้าต่อสิบครับเงินของ Fnatic นำอยู่ สอง เค แล้วก็สกอร์ kill ก็กดไป สิบ kill แล้ว
Worthy tribute.
ดีมคอยครับผมมา ทางด้านนี้ตบยับยับไปใส่เทเลเบตซันเดอร์ได้ทันครับผม แล้วทางด้านเออร์ซ่าวิ่งกันเลยทีเดียวไอโอพาลิงก์ไปอีกครับ รีโลเคตกลับได้ทันหรือเปล่าไอ้ ด้านบนนี้ก็บดเข้ามาผมดูอัดลงไปที่ป้าผมเก็บหอมรอมริดไปก่อนแล้วทางด้านของฝั่ง เทียนซีครับผม กลางนี้ออกมาก่อนนั่นนะ วาร์ปอินลงมาหรือเปล่านะนะ สาดพีกันต่อไปไอไอเอารัดรอดเปิดเข้าไปครับอัดเต็มที่ด้านทีม ทีมไม่รอดผม หกต่อสิบสองฮะ เงินนำอยู่ ห้าเค ครับ สาดพิษยัดไปที่ด้านของฝั่งเคพีเอารันครับ อัดเข้าไปที่มาชมาร์ตายครับ จอบเปน ติ้งครับของเนน
Thinks Radiant's bottom tower is about to fall.
นานะ ด้านตรงกลางนี้ก็ว้าลงมาครับตีสเปดม้วนไปตบใส่นาเมลฮะ มีหน้าออกนะหนูคอนสแตนจริงๆเลยทีเดียว
Radiant's bottom tower is under
แต่เออร์ซ่าจะออกเป็นมังกี้คิงบาร์ครับไม่ใช่ฟูรี่บิลนะ ได้อาเคนรูนไปครับเผื่อได้ม้วนแล้วก็ตบรัวๆฮะ นี่คอยครับผม เตะเบรกลิงไปดอกนี้ครับทางฝั่งตัวของอาเมลว่าไงอาเมลโยกกันไปก่อนฮะ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ด้านนี้ครับผมเซเลเบตเปิดมันไว้ครับผมโอ้โหคลีนอัดเต็มข้อผมทรีสเวตตายรีโลเคตครับ ออกไปก่อนนะผมกลับไปตรงเติมเติมเลือดผมเดี๋ยวค่อยมาใหม่กันอีกทีฮะ
Tower is under
เอารันเคไปเทเลเบตยิงแรงจัดบอลไซเดอร์นานาเจ็บมากครับตอนนี้ ทางด้านนี่ครับรีโลเคตมาต่อนานะว่าไงครับอยู่ในกลางดงนานะจะรอดเปล่าฮิวแล้วฮิวอีกคอสอัดเข้าไปก็ไม่รอดดีครับผมเจอเทเลเบตยิงครับ เมตามอร์โฟซิสครับตั้งยิงแบบสบายๆสกีประเพจเปิดไปที่แจ๊บโอชาโดสไตล์เน็ตกันไปให้ผ่านมาล็อกที่เดแจ๊บไปฮะแจ๊บเจอนั่นอินเฟอร์เบดคอแล้วก็วอลซอฟเหยียบย้ำมาต่อดับเบิลคิวนั่นเคพีครับ สกิลเรียงมาทีละสเต็ปสองสเต็ปครับผมสตาร์ททั้งนั้นเลยทีเดียว ดี บี แมนเตอร์ไซด์บอกชิดออกไปเป็นเฮเวนฮาร์เบอร์ครับยอดที่นะ ได้ทั้งหลบได้ทั้งความถึกแล้วก็ดิสาบ สามไอครับเกรฟเกือบไว้โดนไอผ่าจับล็อกย้ำต่อ จอคอมโบวาร์ปกลับไม่ได้ผมอินเฟอร์เบดคอไปอีกครับจอมเนติ้งครับของนั่นสามไอ
Radiant's
โดนเข้าไปฮะไซโคนเข้าไปครับผมเอารัสทอนไปเข้าไปครับท้าได้โดนทีมตายฮะ
Radiant shaped problems.
เข้ามาบีบกดดันครับผม ความซิเนติกจับล็อกไว้ไอผ่านขั้นไว้ก่อนแล้วมาโคฟลายฮะ ไซโคเซตม้วนเข้ามาตบยาวๆมาชไม่รอดครับจากฮีโร่ฮะ ก็มาโป่งตบยับยับฮะ ไซโคนยังไงต่อโดนทอนเข้าไปตายกลางอากาศเนี่ยเคพี ไปผ่านเปิดไว้หยุดลงย้ำต่อฮะ เอจิตหมดมันไปแล้วดูมันลงย้ำเคลฟเครื่องไว้ครับที่ได้ของเออร์ซ่าเออร์ซ่านี่รับทุกอย่างครับผมรับทุกอย่างก็ไม่ไหวครับแล้วไอโอจะลิงหนีหนีไม่ได้ผมเจอไอผ่านครับ ลงกันไว้ ใส่โคนขึ้นต่อย้ำต่อทิ้งด้านโดของฝั่งแดนเซอร์ครับแดนเซอร์ ครามหนึ่งย้ำต่ออีกทีแดนเซอร์เดินถอยไม่ได้ครับหรือเปล่า เดี๋ยวเชนเข้าไปครับทางด้านของฝั่งแดนเซอร์ก็มีเครื่องเพลย์ไปก่อนไอผ่านไปถึงไม้ชะครามหนึ่งแช่ไว้ต่อเดินไม่ออกก็แล้วตายไปที่คอยจับล็อกไว้ครับผมทิ้งด้านโดของทีม ไหลเข้ามาเปิดสไปซ์ใส่เออร์ซ่าผมละลายนะฮะ เมื่อกี้จะลิงก็ผมด้วยโดดโดดดักไปอีกรอบผมเกรฟเคลือบไว้ให้นะแจ๊บผม เออร์ซ่าแล้วแล้วเงี้ยโดนพิกแกนทีมคอยจับล็อกสองไปส่วน Jabz ก็ไม่รอดผมตัวแตกฮะ เข้าตีโลชาแล้วผมเทเลเบตครับแกปปี้ แปลงได้ตัวของเมตามอฟไปแล้วฮะแล้วโผล่ตัวมาฮะ ด้านนี้ครับมาร์ชโดนทีสเวตเปิดรถใส่ครับผมเปิด บี เค บี แล้ววิ่งเลยครับนั่นทีม เรดิสเบิลใส่นั่นแจ๊บแจ๊บได้เคลื่อนไกลกว่าส่วนเออร์ซ่าก็หวดหน้านั่นเคพีตายไปดีคอยจับล็อกยับต่อเนี่ยทีมทีมตายฮะแกปปี้วาร์ปกลับทันทีครับผมส่วน Jabz ก็ตายฮะ เข้ามาร้านฟรอสบดเข้าไปใส่เดนโนของแกปปี้ครับแกปปี้เลือดเยอะจัดนะฮะ เผาเลือดสิบเปอร์เซ็นต์ผมฟานั่นปาคำซิเนตไปจังหวะไม่เข้าใจครับคนหนึ่งไซโคนคนหนึ่งคลับซิเนตฮะ อีซาเบตเข้ามาตบเย็บยับผมใส่ครับทอสเอาร้านบดเข้าไปยับต่อเรียบร้อยครับอ้าว แกปปี้ครับหันมาซันเดอร์ก่อนหรือเปล่าตอนนี้ตบยับยับไปเปิด บี เค บี มาเรียบร้อยผมเทเลเบตตายผมแต่เทเลเบตก็เก็บซันเดอร์ไว้ฮะ เมตามอฟสวนได้ผมทางด้านของ Fnatic ครับใจนิ่งครับผมไม่ได้บุกต่อแล้วก็ถอยไปครับ ด้านนี้อ้อมมาก่อนดีเจ เหมือนได้ยินครับผมซันใหญ่ไปแล้วก็มีหลบไปอยู่หนึ่งหัวดักขึ้นไปยับต่อครับมาโคพลายไถขึ้นมาฮะ ทางด้านโลของฝั่งเทเลเบตบอกใช้เมตามอฟไปแล้วฮะเดินไล่กว่าแล้วตอนนี้ Fnatic ก็คุมบอลตี้ลูนไว้ก่อนฮะ ด้านนี้ครับผมแจ๊บโดนเคลือบเกรฟไว้ผมแล้วก็ยิงด้วยแจ๊บตายผม น่าจะเป็นการ relocate ครับผมดึงดึงกับกับสิบเซฟไปฮะทีมคอยจับขึงกันไว้เอาไรนะผมดึงเข้ามาย้ำต่อ พอร์ตกับดิสเซลไว้ครับผมเรื่องของเคพีตายผมแล้วตอนนี้ซื้อเกิดมาครับเคพีครับ ทางด้านของเทเลเบครับผมตีสดเลยแล้วกันเพราะว่าเมตามอฟไม่มีครับ เออร์ซ่าเดินไล่หาจ้วงเข้าไปเสนาเมลครับแต่เออร์ซ่าเริ่มไม่ไหวฮะเออร์ซ่าวาร์ปกลับไปซะก่อนครับผมส่วนนาเมลตายผมเจอนานาบดเข้าไปฮะ แล้วเออร์ซ่าบดสันใหญ่เปิดเข้าไปที่ด้านของฝั่งเทเลเบตเทเลเบตแกปีตายผมเคลือบเกรฟไว้ครับสามใบ ทั้งฮิวทั้งเกรฟทั้งฮิวทั้งเกรฟไปผมฟรีอิลิชั่นไปก่อนครับเอารันทอสบดเข้ามาย้ำต่อเคพีอาจจะได้แบ็คหรือเปล่าบดเข้ามาตบเรียบร้อยผมเคพีตายไปฮะ ไม่รอดผมแล้วช็อตการยิงเข้าไปผมคอมโบดาเมจเวท ถอดมาครับผมโยนเข้าไปในกลางโดนก็ดับเบิลคิว ยอดฮิตเลยฮะสำหรับทางด้านโดของ ฝั่งไทยนี่ผมที่ทาเลนเลเวลยี่สิบครับ มาผมสตันอัดเข้าไว้ผมเรียบร้อยทีมตายฮะ เอาราซอสครับผมยิงกดครับตอนนี้ก็ฉีดเข้าไปครับผมเคพีตายอีกหนึ่งศพครับสามไอได้ของดีไว้ผมสเปลเพลเซอร์ครับลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ cooldown ของเฮกตอนนี้ แปดจุดแปด ครับผม นิว สามจุดสอง ฮะ เกรฟเครื่อง เจ็ดจุดสอง วินาทีครับ Perfect Build เลยครับทางด้านสามไอครับ ไอผ่านเปิดไปแล้วนี่สตันใหญ่มาอัดทางด้านทีมซอย้ำต่อ ทางด้านนี้ล้วงหลังดูมอัดสามไอไปครับผมไม่มีคนโปรเทคชั่นแล้วสามไอตายครับแล้วเจอแจ๊บก็ไม่รอดผมเจอเทเลเบตยิงยับเลยฮะ
Radiant's bottom barracks are about to crumble.
ดูปูจะ จัด ครับผม กิฟให้ได้แจ๊บเลยผมแล้วใส่โคนขึ้นไว้ ใส่โคนขึ้นสวนมาเหมือนกันครับผมดีมคอยจับล็อกสองครับดีเจดีเจหลบไปหนึ่งโพซิชันครับ ทางด้านแจ๊บก็ซื้อเกิดมาแล้ววาร์ปอีลงเอาโพส ทางฝั่งดีเจผมอัพมาเป็นเวนนิ่งลิบครับเวนนิ่งลิบแบบกว้างครับผม แล้วก็ด้านหลังนี้ครับเดคอนล้วงหลังกันไปผมดูตายผมดูมีสเกิร์ตครับส่วนด้านดีเจครับได้แจ๊บคิวก็ไม่รอดหรอแจ๊บได้แบ็คหรือเปล่าแจ๊บไม่รอดผมแจ๊บได้แบ็คไปดับเบิลคิวด้านแก๊ปปีครับ อย่างนี้เขาเรียกว่า อาจจะฝืนไปหน่อย แตกสามกับเฟอร์ติครับ ได้แบ็คไปหนึ่งด้วยฮะ
Radiant is credit.
รวมๆแล้วตายสี่ส่วนหน้าทีม ที เอ็น ซี ครับตายไปหนึ่งฮะ ส่วนคนกลางครับแคปปี้ เอา tower เอา barrack คืนกันซะหน่อย โรชานเกิดแล้วด้วยครับน่าจะแวะเอาโรชานก่อนหรือเปล่า save การชีวิตครับ Aghanim Scepter ที่ drop นะฮะส่วนหน้าเทเลเบตจะออกเป็นดาบทองเลยฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมรอปิดเกมด้วยดาบ ทองดีกว่า
Is Dire going to let that middle tower
ยืด เยื้อไปกว่านี้เดี๋ยวโดนตัดก็เหนื่อยเปล่า
Dire's middle tower is under.
ซื้อเกิดมาปัก ดีมคอยจับล็อกไว้แล้วก็ไซเลนย้ำต่อฮะ ดีซาเวตก็มาตบยับยับสตันใหญ่เปิดไปแล้วงัดทางด้านแกมปีตายผมโอ้
That middle tower.
ใช้พลังแห่งการสตันครับผม สัมผัสแห่งโชคชะตาผมแล้วทีนี้อาเมลก็ชกรามดึงกันไปต่อทางด้านของอาเมลเรียบร้อยไปฮะ
Did you mean to?
ย้อนกลับไป เอาโรชันหรือเปล่าหรือว่าฆ่าคนก่อนครับคนหิว
Radiant's courier has been killed. Were you paying attention? You obviously weren't.
ฆ่าคน หิวก่อนหรือเปล่าแต่สามไอ้ครับผม บอกว่ามาตีโรชันกันเถอะเพื่อนน้อง
Radiant's courier You want
เด็กก็ฉีกเข้าไปเต็มๆผมเคพี่ผมตัวเบี้ยวขาดเครื่องไปแล้วเอาร้านทอนบนเข้าย้ำต่ออีกทีผมมาร์ชตายครับ สามไอบอกเดี๋ยวโซโล่โรชานโชว์ครับ skill อัดเข้าไปทุกสิ่งอย่างครับผมเพื่อที่จะลดเกาะแบทจู
Roshan has fallen to the Dire.
ใครใส่อากานิมครับผมเป็นแดสเซนอากานิมฮะ แดสเซนฉีดพิษรอบ ทิศ
Radiant's middle barracks are under attack.
อัดคาหน้าบอกกันเลยทีเดียวฮะหนุกนานกันไปผมดูเขาเอาโรชาอยู่เมื่อกี้
Radiant's middle barracks has fallen.
แวนนิงลิมเปิดมาเจอแล้วผมทีมครับ โยกมาก่อนสไปเดอร์เล็ก
Radiant's bottom barracks are under attack.
ตีนั่นบาเรกล่างไปผมยังไม่เกิดครับ ดีเจได้เคิร์ฟเกรฟมาฮะ ทอสเดก็ฉีกเข้าไปทอสสามช้าผมโยนนะโยนแล้วโยนอีกครับผมนานะตายครับ
Radiant's bottom barracks. Radiant's
บนคาบอลเลยครับทางด้านของทีมฟานาติกฮะ
Structures are fortified.
ยังยังไม่ จี จี ครับผม TNC ครับยังใจสู้ใจสู้หรือเปล่ารอเกิดพร้อมๆกันฮะ มีเครื่องบ้านอยู่ครับบททางด้านของบาแรกแตกไปครับ Fnatic
Radiant's middle barracks.
เดินเข้าใส่ stun ใหญ่เปิดมาครับผมเปิด บี เค บี ไปแล้วแอนเรดครับผมตบถึงด้านของดูมได้แบ็กไปฮะ ทอดเอาร้านบทครับผมอีกหนึ่งครับจากกิโลตายฮะเซเลเบตเมตามอฟมีครับผม ด้านหลังนี้ก็ถอยครับปัก ใส่โคนขึ้นไว้ฮะ ไอ้ผ่านเปิดมาย้ำต่อทิมเชนลงไปฮะ ลิงไปครับผมโยกหลุดออกไม่ได้เอาร้านทอดเข้ามาผมมีเรื่องโลตัสเคลือบไว้ก่อนครับ ด้านคนสามไอก็ปั๊มรองเท้าการเดียนครับสตันใหญ่เปิดมาต่ออีกแล้วรอบผมแกปีตายครับผมปิดกล่องแล้วผมเซเลเบตซื้อเกิดครับ เซเลเบตได้เมตามอฟไปแล้วด้วยผมส่วนด้านตัวของทีมสองไม่รอดเหมือนกันฮะทีมคอยดึงจับล็อกไว้ที่ด้านทีบีทีบีบอกแตกไปหรือเปล่าทีบีเปิดพีบีมาตีสครับผมแล้วก็ จี จี ไปที่เรือครับ ที เอ็น ซี ที ซี พ่ายด้าน Fnatic มาไปสองเกมครับในวันนี้
Такая халява.
Fnatic Victory ครับผมสองศูนย์ครับ เก็บแต้มเต็มแล้วก็ทิ้งห่างไปน่าจะการันตีที่หนึ่งของกรุ๊ปแล้วแหละนะฮะทางด้าน Fnatic ครับผม